ที่ ท่านบางท่านดูแล นี้ มาแสดงกัน ด้วย ผู้ที่ต้อง แล้ว ที่วัดภูภู นะครับล้อมวัดพระธรรมกายนะครับเอาทหารไปล้อมพระนั่นซอบุญเรืองศรีทเดชอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็เลยอยู่ร่วมกันยากนะครับยิ่งผมเป็นคนชนบทคนบ้านนอกคอกหน้าพี่น้องเอ้ยนะครับเขาจะสวดมนต์กันนะครับเมื่อนี้เขาจะสวดบ่สวดมนต์ไล่น้ำได้พี่น้อง นะครับว่าเป็นยังคือถอดถอนหลวงปู่เฮาโดยบ่มีเหตุที่แก่ออกมาครับผมเป็นนักศึกษานะครับ ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏรุ่น2ครับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เฮามาเป็นเจ้าเป็นนายนะครับหลายๆคนนะครับเมื่อถึงเวลาเพิ่นนะครับสวดมนต์ประท้วงนะครับเขียนให้คุณแม่เด้อนะครับ ท่านนี้ นะครับเขาก็ต้องมาเบิ่งแย่งซอยกันนะครับให้รักษาเป็นระยะห่างนะครับไม่ชิงดินแดนนะครับหลายๆหม่องพี่น้องเซ็นเตอร์นะครับลงทะเบียนแล้วก็ขึ้นไปเทิงศาลาลงฉันเพิ่นสิพาสวดมนต์ประท้วงมื้อนี้ประเทศไหนเมืองไหนนะครับที่มีการปฏิรูปการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มันดีมันโบสถ์เพิ่นอยู่นะครับเอาพี่น้องครับมาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับมาลงทะเบียน
ทุกคนมาลงคือเพื่อถวายฎีกาเพราะว่าการสิ่งต่างๆที่ หลวงพ่อ ประพฤติดีประพฤติชอบยังขึ้นในบ้านเมือง เขาสิหวังเพิ่งหยังตรงนี้ผมกราบเรียนว่าทุกคนที่มาเมื่อนี้ต้องซอยกันฮะมาลงทุกคนที่มาเมื่อนี้ถือว่าเป็นกำลังหนึ่งที่มาซอยกัน เขามีผู้รักผู้ที่ดีมาปกครองจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นที่เพิ่งทางจิตใจให้คนกาฬสินธุ์คุณเป่ายุทธนาเกียรติเรื่องงามและก็ทีมงานของ
การดำเนินการของมหาเถรสมาคมในการแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ มาดำรงตำแหน่งใหม่ครั้งนี้ ดำเนินการไม่ถูกต้อง ทั้งนี้เนื่องจากว่าขัดกับ ขั้นตอน และคุณสมบัติเบื้องต้นเช่น ที่กล่าวว่า พระคุณเจ้านั้น ที่จะได้รับการแต่งตั้งจะต้อง มีสำนัก อยู่ในจังหวัดนั้นข้อนี้ก็ ขาดคุณสมบัติเบื้องต้นแล้ว ทางจังหวัดกาฬสินธุ์ ในช่วงนี้ได้มีความรู้สึก เสียใจ และอยากให้ทางมหาเถรสมาคมได้กรุณา พิจารณาทบทวนเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
พอได้ยินข่าวก็ เหมือนหัวใจสลายเลยค่ะ เพราะว่าเราคือลูกศิษย์ลูกหาของหลวงตาเสร็จแล้วพอเกิดเหตุแบบนี้กับชาวกาฬสินธุ์เรารู้สึกว่า หลวงตาไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็กระชาก ดวงใจของชาวกาฬสินธุ์ทั้งจังหวัดเลยค่ะ เราคิดว่าครั้งนี้ เรามาต่อสู้เพื่อที่จะให้ชาวกาฬสินธุ์ได้รับความเป็นธรรมไม่ใช่เพื่อหลวงตาของเรา แต่เพื่อชาวกาฬสินธุ์เพื่อดินแดนแห่งความเป็นพุทธธรรมแห่งนี้ค่ะ เราก็เลยเรียกร้องขอให้ทราบคำตอบว่าทำไมถึงถอดถอนหลวงตาของเราพระเทพสารเมธีของเรา แล้วก็เราอยากจะให้ท่านได้คืนตำแหน่ง ถ้าทำได้ถ้าทำไม่ได้ ท่านต้องให้คำตอบกับพวกเราให้ได้ ให้คำตอบกับชาวกาฬสินธุ์ให้ได้ว่า หลวงตาของเราทำผิดอะไร เราไม่ได้ใช้ความรุนแรง เราไม่ได้แสดงพลังอะไร แต่เราแสดงพลังของพุทธธรรมของเรา เราสวดมนต์เรานั่งสมาธิให้กำลังใจองค์หลวงตา แล้วเราก็เรียกร้องให้ถึงผู้หลักผู้ใหญ่ว่าให้คำตอบกับพวกเราด้วย ให้ความเป็นธรรมกับพวกเราด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ